โอ้เรื่องธรรมะ
เอา
โอ้เรื่องธรรมะเมื่อกี้นี้ว่า
อาจารย์ กอไผ่มันคืออยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกอ
ขอให้เหรอ
ครับ เพิ่นว่าหน่อไม้ต้องแตกกอหน่อไม้มันยังต้องแตกกอ
เดี๋ยว เป็นยังคือเป็นคุ้มเป็นก้อนแบบนี้
ครับ เพิ่นว่าไผ่เป็นลำเป็นกลุ่มเป็นกอว่าซั่น
เออ เออ
คนยังต้องต่างสีว่าซั่น
เออ
หน่อไม้ต้องแตกกอ เพิ่นว่า
เออ
คนก็ต้องแตกไปหลายๆอย่างหลายทางหลายๆอาชีพแม่นบ่ครับ อาชีพแต่ละอาชีพนี่บ่คือกัน
เออไปแล้ว
แต่อาชีพที่ สบายที่สุดคืออาชีพหยังครับ
โอ้
เมื่อผมได้ยินว่าอาชีพทั่วไปกับอาชีพไปทั่วนี่
ไม่ใช่
อาชีพ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อาชีพนะไอ้นั่นเป็นแผนกนะ
อ๋อแผนก
อืมอาชีพทำนาอาชีพทำไร่อาชีพทำสวนอาชีพช่างเชื่อม
อ๋อ
ไอ้ที่แยกแยะลงไปเขาเรียกว่าแผนก
เรียกว่าแผนก
เออแผนกที่ <laughs> สบาย
<laughs> ผมได้ยินว่าแผนกที่ สบายที่สุดคือแผนกอะไร
แผนกไปทั่วนะโยม เวลาเรา
<laughs> มันมีแต่แผนกทั่วไป
<laughs> ไม่ แผนกทั่วไปเนี่ย
แผนกทั่วไปก็แผนกไปทั่ว
ไม่ แผนกไปทั่วเนี่ย
ผมก็ได้เรียกว่าแผนกทั่วไปโอ้ยผิด
เออ ไม่แผนก ทั่วไปนี่คือเอาแจ้ไปเหรอแผนกทั่วไปนี่เขาเห็นตัว
โอ้แผนกทั่วไปเขาเห็นตัว
เออเขาเห็นตัวเขาใส่ดู
เขาใส่ดู
แผนกไปทั่วเนี่ยไปใช้กันได้
โอ้แผนกไปทั่วไปใช้ก็ได้
ก็เออ เขาไม่เห็นเขาดอก <laughs> พอเขาไปทั่ว
เขาไปทั่วเขาไปเห็นเอา
ไปทั่วทีบเห็นว่าไปทั่วทีบเลย
แม่นไปทั่วทีป
อืมไปทั่วทีบ
สรุปแล้วเนี่ยผมต้องเรียกแผนกไปทั่ว
<laughs> แม่นแม่นแม่น
เป็นจั่งซั้น
เป็นคนเดียวคนเดียว ไปทั่วเอามานี่เดี๋ยวมันนายว่าไอ้หาเวลา เป็นการเป็นงานมึงไปไหนมา ผมไปทั่วครับ <laughs> เหตุผลว่าบ่ได้
โอ้นายก็ด่าเราบ่ได้
ด่าบ่ได้เอาไปเอาสมัครตำแหน่งเดียว
เราสมัครตำแหน่งไปทั่ว ต้องไปสมัครแต่มื้อแรก
อืม นายก็อนุมัติ
สมมุติว่าผมมาวัดนี่ มาหยังโยม
อืม
มาสมัครงานครับในวัดครับ
อืม อืมเอาแผนกได้ล่ะ
เอาแผนกได้หลวงพ่อถาม
แผนก บัดนี้มันมีแผนกให้ไปแจ้งไปบ่
เจอ
แผนกต้อนรับ
แผนกต้อนรับ
ต้อนรับพระเถระเด้อแผนกรับรถเด้อมันนี่ไปเรื่อยๆเออ
แผนกรับรถแผนกหยังก็ว่าไป เรื่อยๆ
แผนกจราจรแม่นบ่ล่ะ เขาก็บอกเลย
ผมมาสมัครแผนกไปทั่วครับ
ละจำไว้
ขำขันขำขัน ครับ